วิษณุยืนยันทำได้ตั้งเมียธรรมนัสเป็นข้าราชการการเมืองแต่ไม่รู้ใครเสนอนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบแต่งตั้งนางสาวธนพรศรีวิราชหรือจุ๊บจิ๊บภรรยาของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นข้าราชการการเมืองตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีสามารถแต่งตั้งได้หรือไม่นั้นว่าทำไมจะทำไม่ได้พร้อมย้ำว่าเป็นการตั้งข้าราชการการเมืองในตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่มีอยู่ ยี่สิบ อัตรา มีอัตราเงินเดือนไม่เกิน สองหมื่น บาท โดยเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีเสนอแต่งตั้งและนำเข้าคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาไม่ใช่อำนาจของร้อยเอกธรรมนัสส่วนใครเป็นผู้เสนอชื่อขึ้นมาตนไม่ทราบส่วนที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมในการแต่งตั้งภรรยารัฐมนตรีช่วยมาดำรงตำแหน่งนั้นนายวิษณุระบุว่าในทางกฎหมายไม่ได้ผิดอะไรส่วนจะเหมาะสมหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่ไม่ได้ไปทำงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพราะทำงานในทำเนียบรัฐบาลรวมถึงไม่ได้กำหนดคุณสมบัติอะไรเป็นพิเศษเข้าง่ายออกง่ายไม่มีเงินบำนาญซึ่งตนก็ไม่ได้รู้จักนางสาวธนพรเป็นการส่วนตัวส่วนที่เกี่ยวข้องหรือดองอะไรกับใครตนไม่ทราบ